ค่ะอ่าอันนี้เราจะมาทำการทดลองที่สามนะคะ เราก็หลังจากที่เราวัดความแน่นเนื้อแล้ว เราจะมาทำการวัดการเสื่อมสภาพของ ผลไม้นะคะ ด้วยการวัดการรั่วไหลของสารอิเล็กโทรไลต์นะคะ วิธีการก็คืออะไรคะนำมะม่วงที่ปอกเปลือกแล้ว นักศึกษาก็ปอกมะม่วงนะคะ ปอกเปลือกมะม่วง นะคะ เวลาถ้านักศึกษาจะปอกสองรอบก็สองรอบทั้งทุกครั้ง ถ้า รอบเดียวก็รอบเดียวทุกครั้งนะคะ เราใช้มีดสองคมในการปอกเนาะ หลังจากนั้น ทำไง ปาดนะคะ ปาดมะม่วง เพื่อที่จะเจาะ นะคะ วางบนเขียง แล้วเอา cork borer นะคะ ตาไก่ตรงนี้นักศึกษาสามารถซื้อได้จากร้านก่อสร้างก็ได้นะคะ อันนี้ครูใช้ท่อสแตนเลสมาปาดคมเอา แล้วก็เจาะ กดลงไปตรงๆนะคะ ก็จะได้เป็นชิ้นตัวอย่างออกมา หลังจากนั้นเอา มีดโกนหนวดเนี่ยนะคะ ตัด ด้านแรกทิ้งไปก่อน เพราะว่าเซลล์มันถูกแรงกดมันช้ำเสียหายได้นะคะ หั่นเป็นชิ้นบางๆประมาณ สองมิลลิเมตรเท่าๆกันนะคะ หั่นหลายๆชิ้น หลังจากนั้นเอาไปใส่ใน บีเกอร์นะคะ ถ้ามันติดอยู่นะคะ เอา แท่งแก้วดันเบาๆนะคะ ชิ้นแรกกับชิ้นสุดท้ายเราจะไม่เอามาใช้ในการหาค่าอิเล็กโทรไลต์นะคะ เราจะทิ้งไป ซ้ำหนึ่งใช้ประมาณห้าชิ้น นักศึกษาก็จะอาจจะหั่นประมาณ สิบชิ้นเพื่อเอามาเลือก แล้วก็เอามาล้างด้วยน้ำกลั่นปราศจากอีออนนะคะ เขย่าเบาๆ แล้วเทเทน้ำเทน้ำทิ้ง จากนั้นที่เหลือ เอามาซับนะคะ เอามาซับด้วย ทิชชู่ซับให้แห้งนะคะ ซับเบาๆ อย่าให้เซลล์มันเสียหาย เพราะตอนนี้คือเรากำลังล้าง อิเล็กโทรไลต์ที่มันรั่วออกจากรอยมีดบาด เซลล์เสียหายที่เกิดจากถูกการตัดนะคะ และหลังจากนั้นเอาไปใส่ใน Erlenmeyer Flask นะคะ น้ำหนักประมาณหนึ่งกรัมหรือประมาณห้าชิ้นนะคะ เลือกชิ้นที่สมบูรณ์ชิ้นแหว่งๆเราไม่เอานะคะ แล้วก็หนาประมาณเท่ากัน จากนั้น เติมเทสารละลายแมนนิทอลนะคะ ศูนย์จุดสี่ โมลาร์นะคะ เทใส่ลงในบีกเกอร์ แล้ว ปิเปตใส่ลงในขวด ยี่สิบห้า มิลลิลิตร การอ่านค่าจะต้องอยู่ในระดับสายตานะคะ แล้วก็ปิเปตใช้นิ้วชี้เท่านั้น ถ้านักศึกษาเป่าปิเปตก็เป่าทุกครั้ง ถ้าไม่เป่าก็ไม่เป่าทุกครั้งนะคะ หลังจากนั้นนักศึกษาเขย่าเบาๆนะคะ เพื่อให้อิเล็กโทรไลต์ที่มันอยู่รอบๆเนี่ยมันกระจายละลายออกมานะคะ เป็นการเคลื่อนตัว มันจะได้แพร่ออกมา จนเกิดจุดสมดุลปิดฝา ตั้งทิ้งไว้ สามชั่วโมงนะคะ สามารถจะเลยได้ไปจนถึง สี่ ชั่วโมง แต่นานกว่านั้นไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเวลาทำก็คือจะอยู่ที่อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือควรจะเป็นเวลาเท่าๆกัน แล้วระหว่างในช่วง สาม ชั่วโมงที่ ก่อนที่เราจะมาวัดเนี่ย เวลาเดินผ่านนักศึกษาก็เดินมาเขย่าเบาๆก็ได้นะคะ แล้วก็ไปทำอย่างอื่น แล้วก็กลับมานะคะ เพื่อให้สมดุลการแพร่ของมันเข้าสู่สมดุลนะคะ ไม่ไปออกันอยู่ตรงรอบๆ มันก็จะทำให้สมดุลดีที่สุด หลังจากนั้น พอครบ สาม ชั่วโมงสาเอามาทำอะไรนะคะ อันนี้ขวดนี้คือครบ สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ เอามาใส่ เอาสารละลายแมนนิทอลนะคะ มาใส่ในกระบอกตวงขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร ประมาณ สิบ มิลลิลิตร นะคะ คือ สิบ มิลลิลิตร หลังจากนั้นเอามาวัดด้วยเครื่อง เอ่อ Conductivity meter นะคะ วิธีการก็คือไม่มีอะไรเลยนะคะ จับเปิดเครื่อง warm เสร็จใส่ลงไป ข้อแม้อย่างเดียวก็คือต้องท่วมน้ำเวลาใส่ลงไปแล้วต้องท่วมกับตัวแถบการนำไฟฟ้านะคะ เป็นแถบสีเงินอยู่ตรง แท่งแล้วนักศึกษาก็กดอ่าน รอมันจนขึ้น read นะคะ อันนี้ตั้ง auto เอาไว้นะคะ แล้วเราก็บันทึกค่าลงในตารางบันทึกผลการทดลอง มันยังแวบๆอยู่รอไปก่อนเนาะ อ่านได้ค่าได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด นะคะ หลังจากใช้เสร็จแล้ว วิธีการก็คือ เอา สารละลายที่เราวัดแล้วเมื่อกี้เทใส่ที่ฟลาสขวดเดิมนะคะ เทใส่ให้หมดมากที่สุด หลังจากนั้น ปิดฟอยล์นะคะ แล้วเอาไป ใส่ใน autoclave นะคะ ก็ใส่ใน autoclave เพื่อทำการ ให้เซลล์มันแตกหมดที่สุด นะคะ ก็คือใส่เข้าไปวางเข้าไปใน autoclave แล้วก็เป็นเวลา ฆ่าเชื้อที่ทำลายเซลล์ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็เอาขึ้นมารอให้มันเย็นนะคะ รอให้มันเย็นก็เอามาทำการวัดค่าอิเล็กโทรไลต์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่าอิเล็กโทรไลต์ก็ใช้กระบอกตวงนะคะ เอาขวดมารอจนมันอยู่ที่อุณหภูมิห้องแล้วก็เทลงไปเหมือนเดิม สิบ มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ เอาค่า อี ซี ทำการ อ่านค่า นะคะ เมื่อกี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตอนนี้ สามร้อย ยี่สิบหก นะคะ ค่านิ่งแล้ว พอดีอันนี้ไม่ได้ตั้ง auto ไว้นะคะ ก็จะจดอ่านค่านะคะ หรือนักศึกษาจะบอกว่าหลังจากใส่ลงไปแล้ว ห้า วินาที แล้วกดอ่านค่าก็ตัดสินใจพร้อมกันได้เลยนะคะ หรือจะตั้ง auto ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเอาค่า อี ซี ที่ได้ตอนหลังเนี่ยจะกลายเป็นค่าการรั่วไหลของอิเล็กโทรไลต์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็เอาค่าที่ได้ไปใช้ในการคำนวณหาการเปอร์เซ็นต์การรั่วไหลของอิเล็กโทรไลต์